จะกินโรตีนะคะ ต้องที่นี่ร้านคอดิยะบางเทานะคะ
ขนมบ้าบินเกาะยาว เนื้อแน่น นุ่มหอมหวานอร่อย ต้องที่นี่นะคะ ร้านเจ้าเมค่ะ
จะกินกุ้งมังกรทั้งทีต้องมาที่นี่วิทยาซีฟู้ดราคาเริ่มต้นที่ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ปูดองน้ำปลา กุ้งดองน้ำปลา ต้องที่ร้านยำรักโลกค่ะ
กะเพราไข่ดาวราคา safe safe ระดับเชฟคุกฟูที่ร้านคุกฟูครับราคา สามสิบ บาทครับ
รักเมี่ยงคำเมี่ยงคำโอท็อปนะคะ ถ้าอยากจะชิมให้มาชิมในงานกะตะกะรนชวนชิมริมเลค่ะ
หมูกรอบกรอบข้างนอกนุ่มข้างในอร่อยถึงใจกรอบจริงๆ
ผักหมี่ ยี่สิบ บาทเด็ดต้องลองนะคะ
ห้อยดีห้อยใหญ่ตรงลานเมเตียนห้อยลวกค่ะ
ยำไม่ร้อยยำไม่เด็ดยำสารพัดนึกร้อยต้องภูเก็ตเท่านั้นจ้า
กินบะทอดนึกถึงภูเก็ตนะคะ อร่อยเด็ดแน่นอนค่ะ